Hello everyone, welcome back to toeic Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะทำข้อสอบได้ และถ้าคุณซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ไม่แน่คุณอาจจะเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวัน อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว episode ยี่สิบเก้า อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี real thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาตะลุยข้อสอบกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งโจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า after we interview every candidate we dot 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 who to hire อีกรอบนะครับ After we interview every candidate we dot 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 who to hire ลองแปลโจทย์คร่าวๆก่อน โจทย์บอกว่าหลังจากที่พวกเราสัมภาษณ์ผู้สมัครทุกๆคนคำว่า candidate แปลว่าผู้สมัครงาน พวกเราจุดจุดจุดคนที่จะจ้างคำว่า hire ออกเสียงสองพยางค์นะครับ hire hire แปลว่าจ้างมาทำงาน ตัวเลือกนะครับก็จะมี decide decided will decide แล้วก็ would decide ตอบข้อไหนดีครับ decide decided will decide หรือ would decide ดูจากตัวสะกดของตัวเลือกเนี่ย รู้ทันทีเลยว่าข้อนี้ทดสอบความรู้ด้านไวยากรณ์อยู่นะครับ เป็นไวยากรณ์เรื่อง future time clauses future time clauses สำหรับ future time clauses เนี่ยพูดง่ายๆ คุณผู้ฟังจะต้องรู้ว่าใช้ when ใช้ before ใช้ after แล้วก็ใช้ until เพื่อพูดถึงอนาคตอย่างไรนะครับ Use when before after and until to talk about the future เดี๋ยวมาดูเนื้อหาก่อนเร็วๆก่อนที่จะตอบนะครับ ดูตัวอย่างการใช้ when กันดีกว่า When I finish work I will go to the gym. When I finish work I will go to the gym. When แปลว่าเมื่อนะครับ เมื่อฉันทำงานเสร็จ ฉันจะไปจิมนะครับ ฝรั่งพูดจิม คนไทยพูดยิม ถูกไหมครับ เมื่อฉันทำงานเสร็จฉันจะไปยิม ถามว่าทำงานเสร็จหรือยัง ยัง ถามว่าไปยิมหรือยัง ยัง ถามว่าทำงานเสร็จเมื่อไหร่รู้ไหม ไม่รู้ ถามว่าจะไปยิมเมื่อไหร่รู้ไหม อันนี้รู้นะ อันนี้รู้นะ จะไปยิมเมื่อไหร่ก็จะไปยิมเมื่อทำงานเสร็จนั่นเอง คราวนี้ในวงเล็บเนี่ย อาจารย์เดี๋ยววงเล็บว่า when เท่ากับ once เท่ากับ as soon as พูดง่ายๆก็คือ สามคำนี้มีความหมายคล้ายๆกัน อาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน คุณสามารถพูดว่า once I finish work I will go to the gym หรือ as soon as I finish work I will go to the gym ความหมายคล้ายๆกัน อย่าไปคิดมากนะครับ ไปต่อ ลองดูการใช้คำว่า after ตัวอย่าง after I graduate I will move back to my hometown. After I graduate I will move back to my hometown. After แปลว่าหลังจาก หลังจากฉันเรียนจบ ฉันจะย้ายกลับบ้านเกิด หลังจากฉันเรียนจบ ฉันจะย้ายกลับสู่บ้านเกิดของฉัน คำถามคือเรียนจบหรือยัง ยัง คำถามคือย้ายกลับสู่บ้านเกิดหรือยัง ยัง จะเรียนจบเมื่อไหร่รู้ไหม ไม่รู้ จะย้ายกลับบ้านเกิดเมื่อไหร่ รู้ไหม อันนี้รู้ครับ จะย้ายกลับบ้านเกิดเมื่อไหร่ก็คือเมื่อ หรือหลังจากไง หลังจากเรียนจบนั่นเอง ต่อไปมาดูการใช้คำว่า before. Before I go to bed I will call you. Before I go to bed I will call you. ก่อนฉันเข้านอน ฉันจะโทรหาคุณ ก่อนฉันเข้านอน ฉันจะโทรหาคุณ เป็นอนาคตนะครับ แล้วก็ไปดู until กันดีกว่า Until the rain stops I will wait. Until the rain stops I will wait. Until แปลว่าจนกว่า จนกว่าฝนหยุดตก ฉันจะรอ จนกว่าฝนหยุดตก ฉันจะรอ นี่ถ้าอยากได้เป็นกฎนะครับ อาจจะท่องแบบนี้ก็ได้ กฎก็คือ when something happens something will happen. เมื่อบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างจะเกิดขึ้น Before something happens something will happen. ก่อนบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างจะเกิดขึ้น After something happens something will happen. หลังจากบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างจะเกิดขึ้น Until something happens something will happen. จนกว่าบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างจะเกิดขึ้น ข้อสังเกตนะครับคำว่า happens ที่อาจารย์เดียวขีดเส้นใต้คือ verb ช่องหนึ่ง และข้างหลังเครื่องหมาย comma เนี่ย เราจะเจอคำว่า will ที่แปลว่าจะไง หรืออยากจะท่องแบบนี้ก็ก็ได้นะครับ ก็คือ when before after until บวกประธานบวกกริยาช่องที่หนึ่งเครื่องหมาย comma แล้วก็ประธานบวก will บวก infinitive อยากจะท่องแบบนี้ก็ท่องได้นะครับ คราวนี้กลับไปตอบกันดีกว่า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง เราจะคำว่า after วงกลมหนาๆเลย วงกลมหนาๆเลย ข้อนี้แหละทดสอบนะครับ การใช้ future time clause ใช่ไหมครับ วงกลม after หนาๆเลย แล้วก็ interview เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้างหลังก็หมาย comma เราอยากได้ subject บวก will บวก infinitive subject เขาให้มาแล้วก็คือ we เพราะฉะนั้นในช่องว่างต้องการ will แล้วก็ infinitive ซึ่งมีแค่ตัวเลือกเดียวครับ ที่มี will บวก infinitive ก็คือตัวเลือก C will decide นะครับคำตอบคือข้อ C นะครับ will decide พูดเต็มๆกันดีกว่า After we interview every candidate, we will decide who to hire. หลังจากพวกเราสัมภาษณ์ผู้สมัครทุกๆคน พวกเราก็จะตัดสินใจว่าจะจ้างใครดีคำตอบคือข้อ C นั่นเอง โอเคครับ ก่อนไปข้อที่สองเนี่ย อย่าลืมว่าเราสามารถพูดอีกแบบหนึ่งได้ด้วยนะครับ Don't forget there's another way to write these sentences. เราสามารถพูดว่า I will go to the gym when I finish work. I will move back to my hometown after I graduate. I will call you before I go to bed. I will wait until the rain stops. พูดง่ายๆก็คือสามารถเอาส่วนที่เป็น will เนี่ยมาวางด้านหน้าประโยคได้นั่นเอง Alright, let's go to number two. ไปข้อ สอง กันนะครับ โจทย์ว่าอย่างไรลองอ่านโจทย์ดู The air conditioner dot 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 yet. The air conditioner dot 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 yet. ตัวเลือกนะครับ isn't fixing, isn't fixed, hasn't fixed, hasn't been fixed. ทดสอบไวยากรณ์อีกแล้วครับ ทดสอบไวยากรณ์อีกแล้ว ในโจทย์นะครับ เจอคำว่า yet คุณผู้ฟังวงกลม yet หนาๆเลย ไอ้คำว่า yet นี่แหละจะทำให้คุณผู้ฟังตอบข้อนี้ได้นะครับ หากหากตอบไม่ได้อาจจะต้องเรียนเนื้อหานิดนึง เนื้อหาของเราเป็นแบบนี้คุณผู้ฟัง เนื้อหาของเราคือ already, just, yet จำสามคำนี้ไว้ดีๆครับ already, just, yet เจอสามคำนี้ในห้องสอบ นึกถึง present perfect นะครับ เจอสามคำนี้ในห้องสอบนะครับ นึกถึง present perfect เจอ already เจอ just เจอ yet โอกาสใช้ present perfect สูงมาก สูงมาก ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้ present perfect เสมอ แต่โอกาสใช้สูงมากนะครับ คุณฟังก็จะต้องรู้โครงสร้างของ present perfect โครงสร้างของ present perfect ก็คือ someone has done something, someone has done something หรือจะท่องแบบนี้ก็ได้ ประธานบวก have หรือ has บวกกริยาช่องที่ สาม แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ชอบเลย ถ้าเป็นอาจารย์เดียวอาจารย์เดียวชอบท่องว่า someone has done something มากกว่า มันฟังดูธรรมชาติกว่า ธรรมชาติกว่ามานั่งจำว่าอะไรบวกอะไรนะครับ ดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า ดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะครับ He has left the building already. He has left the building already. สังเกตนะครับ has left เป็น present perfect แล้วก็มีคำว่า already ด้วย แปลว่าเขาออกจากตึกไปแล้วคำว่า already แปลว่าแล้วนะครับ เขาออกจากตึกไปแล้ว และส่งผลถึงปัจจุบัน Present perfect เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วส่งผลถึงปัจจุบัน การที่ใครสักคนออกจากตึกไปแล้ว ปัจจุบันแสดงว่าอะไร ปัจจุบันแปลว่า เขาคนนั้นไม่ได้อยู่ในตึกอีกต่อไปนะครับ ประโยคต่อไป He has just left the building. He has just left the building. Has left เป็น present perfect แล้วก็เห็นคำว่า just เห็นไหมครับ เห็นคำว่า just นะครับ เขาเพิ่งออกจากตึกไปเมื่อกี้เองคำว่า just แปลว่าเพิ่งทำไปเมื่อกี้ เขาเพิ่งออกจากตึกไปเมื่อกี้ และส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือเขาไม่ได้อยู่ในตึกนั่นเองนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในตึก He hasn't left the building yet. He hasn't left the building yet. Hasn't left เป็น present perfect แล้วก็เจอคำว่า yet ด้วยนะครับคำว่า yet อยู่ในประโยคปฏิเสธจะแปลว่ายังไม่ได้ทำนะครับ yet อยู่ในประโยคปฏิเสธจะแปลว่ายังไม่ได้ทำ so he hasn't left the building yet. เขายังไม่สังเกตนะครับ อาจารย์เดชพูดคำว่ายังไม่ออกมา เขายังไม่ออกจากตึก เขายังไม่ออกจากตึกและส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน คือเขายังอยู่ในตึกนั่นเอง อีกประโยคนึงดีกว่า Has he left the building yet? Has he left the building yet? Has left นะครับ has left เป็น present perfect แล้วก็เจอคำว่า yet ในประโยคคำถาม ถ้า yet อยู่ในประโยคคำถาม แปลว่าทำแล้วหรือยัง ถ้า yet อยู่ในประโยคคำถาม แปลว่าทำแล้วหรือยัง Has he left the building yet? ถามว่าเขาออกจากตึกแล้วหรือยังนะ เขาออกจากตึกแล้วหรือยัง ถ้าเขาออกไปแล้ว ให้ตอบว่า yes he has. Yes he has ออกไปแล้ว ส่งผลในปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือไม่ได้อยู่ในตึก ถ้ายังไม่ได้ออกจากตึกไปก็ตอบไปว่า no he hasn't. No he hasn't ไม่เขายังไม่ได้ออก นั่นแปลว่าตอนนี้เขายังอยู่ในตึกนะครับ นี่คือการใช้ already, just, yet นะครับ มาดูต่อแล้วครับ I've had dinner already. I've had dinner already. อันนี้แปลว่าฉันกินข้าวเย็นไปแล้วนะฉันกินข้าวเย็นไปแล้ว และส่งผลในปัจจุบัน ปัจจุบันฉันอิ่ม ปัจจุบันฉันอิ่มยังไม่หิว I've just had dinner. I've just had dinner. ฉันเพิ่งกินข้าวเย็นไปเมื่อกี้ และส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันคือ I'm very full. อิ่มมาก ๆ เลย I don't want anything to eat. I don't want anything to eat. ไม่อยากได้อะไรกิน เพราะเพิ่งกินข้าวเย็นไปเมื่อกี้ I haven't had dinner yet. I haven't had dinner yet. อันนี้ yet อยู่ในประโยคปฏิเสธนะครับ ให้แปลว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็น ฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็น และส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันหิวนะ ปัจจุบันหิว Have you had dinner yet? Have you had dinner yet? คุณกินข้าวเย็นแล้วหรือยัง คุณกินข้าวเย็นแล้วหรือยัง ถ้ากินแล้วตอบ yes I have. ถ้ายังไม่กินตอบ no I haven't. เอาจริงๆ ประโยคนี้ครับ สามารถใช้ชวนคนกินข้าวได้ Have you had dinner yet? คุณข้าวแล้วหรือยังถ้ายังไม่กินไปกินด้วยกันได้นะ อะไรประมาณนั้น กลับไปดูตัวเลือกนะครับ กลับไปดูตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกไหนไม่ใช่ present perfect ให้ตัดตัวเลือกนั้นทิ้งก่อน ตัวเลือก A isn't fixing ไม่ใช่ present perfect ตัดทิ้ง ตัวเลือก B isn't fixed ไม่ใช่ present perfect ตัดทิ้ง ตัวเลือก C hasn't fixed present perfect เก็บไว้ ตัวเลือก D hasn't been fixed เป็น present perfect ก็ยังต้องเก็บไว้ก่อน คราวนี้ตัวเลือก C กับตัวเลือก D เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับ hasn't fixed hasn't fixed เป็น active นะครับ เป็น active ก็คือกระทำส่วน hasn't been fixed hasn't been fixed เป็น passive คือถูกกระทำถ้าไม่แม่นเรื่อง active กับ passive อาจจะต้องยอมเรียนเนื้อหาก่อนนะครับ เนื้อหาอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ active versus passive ก็คือเมื่อไหร่ใช้ active เมื่อไหร่ใช้ passive ต้องดูตัวอย่างประโยคแล้วจะเข้าใจมากขึ้น Someone has cleaned the room already. Someone has cleaned the room already อันนี้เป็น active นะครับ แปลว่าใครสักคนได้ทำความสะอาดห้องไปแล้ว และส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันห้องสะอาด ลองเปลี่ยนประโยคนี้เป็น passive เอา the room ขึ้นเลย ลองพูดตามนะครับคุณผู้ฟัง The room has been cleaned already พูดตามที่บ้านได้ The room has been cleaned already แปลว่าห้องถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเป็น passive เนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็น verb to be บวก verb ช่องที่สามนะครับ been เป็น verb to be cleaned เป็น verb ช่องที่สามพูดคำว่าถูกออกมา been cleaned ถูกทำความสะอาด ห้องนี้ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันคือห้องสะอาด นั่นแปลว่าสองประโยคนี้ให้ความหมายเดียวกัน เราไม่สามารถพูดว่า someone has been cleaned the room already เราไม่สามารถพูดว่า the room has cleaned already พูดไม่ได้นะครับ ประโยคที่ขีดค่าให้คือพูดไม่ได้ อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะ the room has cleaned already ลองแปลภาษาไทยออกมา แล้วคุณผู้ฟังจะรู้ว่าทำไมถึงพูดไม่ได้ ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว ในมุมมองของฝรั่งห้องไม่สามารถเป็นผู้ทำความสะอาดได้นะครับ ในมุมมองของฝรั่งนะห้องไม่สามารถเป็นผู้ทำความสะอาดได้ ห้องต้องเป็นผู้ถูกทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ We have just sold the car. We have just sold the car. พวกเราเพิ่งขายรถคันนี้ไป และส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือ we don't have the car anymore เราไม่มีรถคันนี้อีกต่อไปแล้ว ลองทำเป็น passive The car has just been sold. The car has just been sold. รถคันนี้เพิ่งถูกขายไปเมื่อกี้ been sold ก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่สามเป็น passive พูดคำว่าถูกออกมาถูกขาย เราไม่สามารถพูดว่า we have just been sold the car เราไม่สามารถพูดว่า the car has sold ตัวอย่างต่อไป I haven't cooked dinner yet. I haven't cooked dinner yet. ฉันยังไม่ได้ทำข้าวเย็นเลยนะครับ yet มากับ present perfect แล้วก็อยู่ในประโยคปฏิเสธแปลว่ายังไม่ ฉันยังไม่ได้ทำข้าวเย็นเลย ส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรครับ ปัจจุบันก็คือ ไม่มีอาหารอยู่บนโต๊ะอาหารอะไรทำนองนั้น ลองทำเป็น passive. Dinner hasn't been cooked yet. Dinner hasn't been cooked yet. ข้าวเย็นยังไม่ได้ถูกทำนะฮะข้าวเย็นยังไม่ได้ถูกทำ been cooked passive คุณผู้ฟังไม่สามารถพูดว่า I haven't been cooked dinner yet. คุณผู้ฟังไม่สามารถพูดว่า dinner hasn't cooked yet นะครับ อย่าเอา passive กับ active มาสลับกันนะครับ บางประโยคจะต้องเป็น active เท่านั้น บางประโยคต้องเป็น passive เท่านั้นมันเอามาสลับกันไม่ได้ ลองกลับไปที่โจทย์เลย เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ เราอยากจะพูดว่าเครื่องปรับอากาศยังไม่ได้ถูกซ่อม เครื่องปรับอากาศไม่สามารถเป็นผู้ซ่อมได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดว่าเครื่องปรับอากาศยังไม่ถูกซ่อม ถูกซ่อม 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 นั่นแปลว่าข้อนี้ เราอยากได้ passive คำตอบจึงต้องเป็นข้อ D hasn't been fixed นะครับ hasn't been fixed. The air conditioner hasn't been fixed yet ตอบข้อ D นั่นเอง Okay, let's go to number three. ไปข้อ สาม นะครับ ลองอ่านโจทย์ โจทย์บอกว่า The conference room dot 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 not very big. The conference room dot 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 not very big. ห้องประชุมนี้ เวลาเจอคำว่า the นะครับ ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังพูดคำว่านี้หรือนั้นออกมา ห้องประชุมเนี้ย หรือห้องประชุมนั้นก็ได้ ห้องประชุมเนี้ย จุดจุดจุดไม่ใหญ่มาก ห้องประชุมเนี้ยจุดจุดจุดไม่ใหญ่มาก ตัวเลือกนะครับก็จะมี do มี is มี are แล้วก็มี does มี do มี is มี are แล้วก็มี does จริงๆ ข้อนี้ง่ายมากนะครับ คุณผู้ฟังวงกลมคำว่า big หรือขีดเส้นใต้ก็ได้ วงกลมคำว่า big หนาๆเลย ไอ้คำว่า big ที่อยู่ในโจทย์นี่แหละ จะทำให้เราตอบข้อนี้ได้นะครับ big แปลว่าใหญ่ ใหญ่เป็น adjective กฎคืออะไร verb to be plus adjective verb to be plus adjective ข้างหน้าช่องว่างอะครับ ข้างหน้า not very big อะครับ เราอยากได้ verb to be นะ เราอยากได้ verb to be กลับไปตัดตัวเลือกครับ ตัวเลือกที่ไม่ใช่ verb to be ก็คือตัวเลือก A กับตัวเลือก D do กับ does ไม่ใช่ verb to be ตัดทิ้ง เหลือ is กับ are นะครับ เหลือ is กับ are The conference room คือห้องประชุมกี่ห้อง คือห้องประชุมห้องเดียวต้องใช้ is คำตอบคือข้อ B นะครับ The conference room is not very big. The conference room is not very big. ดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม The boy is tall เห็นไหมครับ The boy is tall is เป็น verb to be tall เป็น adjective ถ้าอยากจะแม่นๆเก่งๆ แนะนำแบบนี้ครับ verb to be พูดคำว่าเป็น ส่วน adjective พูดคำว่าที่ อีกรอบนะครับ verb to be พูดคำว่าเป็น adjective พูดคำว่าที่ so the boy is tall เด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กผู้ชายที่ตัวสูง ในวงเล็บนะครับ the boys are tall the boys are tall สังเกตนะครับ the boys เด็กผู้ชายหลายคนละ เด็กผู้ชายหลายคนละ เพราะว่า boys เติม s เปลี่ยน is เป็น are นะเปลี่ยน is เป็น are เด็กผู้ชายพวกนั้นนะ อยากให้คุณผู้ฟังพูดคำว่านี้หรือนั้นออกมาเวลาเจอ the นะครับ เด็กผู้ชายพวกนั้นเป็นเด็กผู้ชายที่ตัวสูง The chair is very comfortable. The chair is very comfortable. Is คือ verb to be comfortable เป็น adjective เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่สบายมากๆ นั่งแล้วสบาย I am Thai. I am Thai. ฉันเป็นคนที่มีสัญชาติไทย ใช่ไหมครับ ฉันเป็นคนที่มีสัญชาติไทย I am Thai เวลาพูด T H A I ออกเสียงยาวๆหนึ่ง Thai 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 แบบนี้นะ Thai The view is beautiful. The view is beautiful. Is คือ verb to be beautiful คือ adjective วิวเนี้ยเป็นวิวที่สวยมาก We are bored. โอเค We are bored. พวกเราเป็นคนที่รู้สึกเบื่อนะครับ ก็คือพวกเรารู้สึกเบื่อนั่นเอง The movie is boring. The movie is boring. หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าเบื่อ We are surprised. We are surprised. พวกเราเป็นคนที่รู้สึกประหลาดใจ หรือพวกเราประหลาดใจนั่นเอง The result is surprising. The result is surprising. ผลลัพธ์นี้เป็นผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจนะครับ เพราะฉะนั้น verb to be บวก adjective นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณผู้ฟังต้องรู้ถึงจะตอบข้อ สาม ได้ โอเค let's go to number four ไปข้อ สี่ กันเถอะ ข้อ สี่ นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า I think they can manage quite dot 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 on their own. I think they can manage quite dot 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 on their own. ค่อยๆ แปลครับ ฉันคิดว่าพวกเขาสามารถจัดการได้ค่อนข้าง จุดๆๆด้วยตัวพวกเขาเองคำว่า on their own แปลว่าด้วยตัวพวกเขาเอง ตัวเลือกมาครับ มีสี่ตัวเลือก happy happily happiness unhappiness จะตอบข้อไหนดี เอาจริงๆ ใครตอบได้ลองตอบก่อนเลย happy happily happiness หรือ unhappiness อะไรน่าจะเข้าที่สุดนะครับสำหรับข้อนี้คนสอบนะครับจะต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง adjective กับ adverbs มีเทคนิคง่ายๆแบบนี้ครับ adjective พูดคำว่าที่ Adverb พูดคำว่าอย่างนะครับ adjective พูดคำว่าที่ adverb พูดคำว่าอย่างตัวอย่างมาครับ safe เป็น adjective ที่ปลอดภัย safely เป็น adverb อย่างปลอดภัย happy adjective ที่มีความสุข happily adverb อย่างมีความสุข sad adjective ที่เศร้า sadly adverb อย่างเศร้า gentle adjective ที่อ่อนโยนนุ่มนวล gently เป็น adverb อย่างอ่อนโยนอย่างนุ่มนวล easy adjective ที่ง่ายดาย easily adverb อย่างง่ายดาย careful adjective ที่ระมัดระวัง carefully adverb อย่างระมัดระวัง bad เป็น adjective ที่เลวร้าย badly เป็น adverb อย่างเลวร้าย quick เป็น adjective ที่เร็ว quickly adverb อย่างเร็ว Punctual punctual เป็น adjective ที่ตรงต่อเวลา punctually punctually เป็น adverb พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างตรงต่อเวลา ลองดูตัวอย่างนะครับ The test was easy. The test was easy แปลตรงตัวเลย ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบที่ง่ายดายเห็นไหมครับ easy adjective พูดคำว่าที่ออกมานะครับ ที่ง่ายดายเราไม่สามารถพูดว่า the test was easily เอาจริงๆ ถ้าคุณผู้ฟังแปลเป็นภาษาออกมาเนี่ยจะรู้ว่าพูดไม่ได้ ข้อสอบนี้เป็นอย่างง่ายดายประหลาดมากๆเลยครับ พูดไม่ได้แน่นอน I won easily. I won easily. ฉันชนะอย่างง่ายดาย easily เป็น adverb พูดคำว่าอย่างมานะครับ ฉันชนะอย่างง่ายดาย เราไม่สามารถพูดว่า I won easy. I won easy. My mom is always careful with money. แม่ของฉันเนี่ย มักจะเป็นคนที่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เราไม่สามารถพูดว่า my mom is always carefully with money. We listen to him carefully. We listen to him carefully. พวกเราฟังเขาอย่างระมัดระวัง เห็นไหมครับ carefully พูดคำว่าอย่างออกมาอย่างระมัดระวัง เราไม่สามารถพูดว่า we listen to him careful. It was a bad day. It was a bad day. มันเป็นวันที่เลวร้าย เราไม่สามารถพูดว่า it was a badly day. มันเป็นวันอย่างเลวร้าย แปลกๆไหมคุณผู้ฟัง แปลกๆ พูดไม่ได้แน่นอน We played badly. We played badly. พวกเราเล่นได้อย่างเลวร้าย ไม่สามารถพูดว่า we played bad เชื่อว่าคุณผู้ฟังแยกออกแล้ว ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ adjective เมื่อไหร่ต้องใช้ adverb กลับไปที่โจทย์ข้อสี่นะครับ โจทย์ข้อสี่เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ เราก็อยากจะพูดว่า ฉันคิดว่าพวกเขาสามารถจัดการได้อย่างมีความสุขนะครับ ฉันคิดว่าพวกเขาสามารถจัดการได้อย่างมีความสุข จัดการอย่างมีความสุข เราอยากได้คำว่าอย่าง เราอยากได้คำอย่างเพราะฉะนั้นเราอยากได้ adverb ซึ่งมันมีข้อเดียวที่เป็น adverb ก็คือข้อ B happily happily พูดเต็มๆนะครับ I think they can manage quite happily on their own นั่นเองนะครับคำว่า quite ที่อยู่ในโจทย์เนี่ย มันก็เอาไปขยาย happily ทีหนึ่งค่อนข้างอย่างมีความสุข ส่วนข้อ C happiness และข้อ D unhappiness ลงท้ายด้วย ness ลงท้ายด้วย ness แบบนี้จะเป็นคำนามนะครับ จะเป็นคำนาม มีสมการมานำเสนอหนึ่งสมการวันนี้ สมการที่อยากจะนำเสนอวันนี้ก็คือ adjective plus ness equals noun เอา adjective ไปบวกกับ ness จะกลายเป็นคำนามนะครับ ยกตัวอย่าง fair เป็น adjective แปลว่าที่ยุติธรรม เห็นไหมครับ adjective พูดคำว่าที่ออกมา พอใส่ ness เข้าไป fairness กลายเป็นอะไรทันที กลายเป็นคำนามทันที พูดคำว่าความออกมาครับ fairness ความยุติธรรม คือคุณผู้ฟังต้องแปลให้มันต่างกัน แล้วจะรู้ว่าเมื่อไหร่ใช้อะไร fair ที่ยุติธรรม fairness ความ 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 ความยุติธรรม โอเค kind ที่ใจดี kindness ความใจดี happy ที่มีความสุข happiness ความสุข fit ที่แข็งแรง fitness ความแข็งแรง foolish แปลว่าที่โง่เขลาใส่ ness เข้าไป foolishness ความโง่เขลา weak ที่อ่อนแอ ใส่ ness เข้าไป weakness โอเค weakness จุดอ่อนนะครับ จุดอ่อน Let's go to number five ข้อที่ ห้า กันดีกว่านะครับ ข้อที่ ห้า โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า we could hear their conversation dot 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 the wall. We could hear their conversation dot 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 the wall. พวกเราสามารถได้ยินบทสนทนาของพวกเขา จุดจุดจุดกำแพงนะ พวกเราสามารถได้ยินบทสนทนาของพวกเขา จุดจุดจุดกำแพง ไอ้คำว่า could เนี่ยนะครับ มันก็เป็น past tense ของ can ของ can ก็คือสามารถในอดีต นั่นแปลว่าบทสนทนานี้จบลงหรือยังครับ นั่นแปลว่าบทสนทนานี้ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยใช้เป็น could นะ ใช้เป็น could โอเค มาดูตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก A on ตัวเลือก B through ออกเสียงนี้นะครับ through through คำนี้ออกเสียงยากมาก เวลาเจอ th คุณผู้ฟังแลบลิ้นออกมา through แล้วเวลาเจอตัว r ให้ห่อปากด้วยนะครับ ให้ห่อปาก through through ลองพูดดูนะครับ ข้อ สี่ under under แล้วข้อ D In ข้อนี้ไม่ได้ทดสอบไวยากรณ์นะครับ ข้อนี้ทดสอบคำศัพท์สำหรับข้อที่ทดสอบคำศัพท์คุณผู้ฟังจำไว้เลย ถ้าแปลออกตอบได้ ถ้าแปลไม่ออกก็ตอบไม่ได้แค่นั้นจริงๆ on แปลว่าบนคำว่า through นะครับคำว่า through แปลว่าทะลุก็ได้ หรือแปลว่าโดยผ่านก็ได้คำว่า under under แปลว่าอยู่ข้างล่างคำว่า in คืออยู่ข้างในนะอยู่ข้างใน เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ เราอยากจะพูดว่าพวกเราเนี่ยสามารถได้ยินบทสนทนาของพวกเขาทะลุผ่านกำแพง ทะลุผ่านกำแพง เพราะใช้คำว่า through ก็น่าจะเป็นคำตอบน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ตอบข้อ B through พูดเต็มๆ we could hear their conversation through the wall นะครับ we could hear their conversation through the wall ประโยคนี้ต้องการจะสื่อว่าพวกเราแอบฟังบทสนทนาของพวกเขาหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ อาจจะสื่อว่าแอบฟัง หรืออาจจะไม่ อาจจะไม่สื่อว่าแอบฟังก็ได้ อารมณ์แบบเดินผ่านนะครับ ห้องห้องหนึ่งแล้วก็มีคนคุยเสียงดังกันอยู่ข้างใน แล้วเสียงเนี่ยมันทะลุกำแพงออกมา แล้วพวกเราก็บังเอิญได้ยินอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้คุณผู้ฟังใครจะไปรู้นะครับ เอาล่ะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับ ห้า ข้อวันนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีบางข้อที่ยาก บางข้อที่ง่าย บางข้อต้องใช้เวลาในการคิดเยอะ คิดหลาย step บางข้อแปลออกก็ตอบได้เลยนะครับ มันก็จะปนๆกันไปแบบนี้ ก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยทวนบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ อย่าลืมนะครับ สามารถฟังรายการย้อนหลังแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนนะครับ ได้ที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert สำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you next week.